ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทอดนะครับผมหลังจากที่ลูกค้านะครับผมที่ซื้อไปแล้วครับผม มื้อนี้ผมสิมาทอดให้เบิ่งนะครับผมอันดับแรกก็เตรียมไฟนะครับผมเตรียมไฟนี่วิธีการเตรียมไฟเฮาเบิ่งกันจังไดนะครับผมเฮาจับไข่นกกระทาเฮานะครับมาบีเลยครับนี่ บีออกเช็คไฟนะครับผมไฟเฮาที่เฮาเปิดในแก๊สนะครับ นี่ครับเฮาถีบลงไปนะครับผมถ้าว่างลงไปนะครับผมไข่นกกระทาฟูขึ้นแสดงว่า ใช้ได้แล้วนะครับนี่คือใส่ได้แล้วนะครับดูแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม คือก็จะฟูขึ้นนะครับผม ถ้าพี่น้องนะครับผมบ่หูจักจังหวะนะครับผมก็ ปิดไฟลงก่อนก็ได้นะครับผมปิดแก๊สลงก่อนนะครับผมนี่นะครับนี่คือจะทอดนะครับผมดึงนะครับ ทอดครับผมทอดจำนวนหลายนะครับ นี่ครับนี่คือวิธีการทอดนะครับผม ครับผม การทอดนะครับผมเบิ้งครับผม อุปกรณ์เฮานะครับผมสิมีทั้งหมด4 1 2 3 4อย่างนะครับผม อย่างแรกคือไม้พายนะครับผมไม้พายไว้คนนะครับผม ครับผมไม้พายเนี่ยไว้คนนะครับผม สองนะครับผมนี่ตะแกรงครับไอ้พวกขยะเศษขยะมันนะครับผมบ้านเฮาเอิ้นหยังเงียนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตะแกรงตัวตักออกนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวตำนะครับผม นะครับ นี่ครับผมเขาก็คนนะครับ คนนึงสิละครับเรื่อยๆทีนี้ก็เขาก็เพิ่มเขาก็เปิดไฟขึ้นนะครับ ครับผมเขาก็เปิดไฟขึ้นเลยครับเปิดไฟกลางๆนะครับ คนนะครับคนอยังสิละ รอให้มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักพัก
มันฟูขึ้นบ่
แมนครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ฟูขึ้นนะครับ นี่นะครับอย่าลืมนะครับผมเตรียมไฟนะครับผมให้คนไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวขนมมันจะติดกันนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผมอยู่คนนะอันนี้ก็หน้าร้านนะครับผมทอดขายหน้าร้านเลยนะครับ ครับผม ทอดขายหน้าร้านเห็นกันจังๆแล้วครับผมแล้วก็เห็นหน้าผมพร้อมเห็นหน้านะครับผมคนขายคนนวด คนไลฟ์สดกับผู้เดียวนี่แหละครับ พี่น้องเบิ้งเลยครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเสียไปในโลกในไลน์ นะครับผมหรือว่าใน Facebook ให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่คือร้านผมแหละนะครับผมร้านบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าเฮ็ดส่วนผสมของน้ำไข่นกกระทาเป็นนะครับ ครับผมแล้วรู้สึกว่าเวลาคนนะครับผมเร่งไฟได้นะครับผมถ้าเขาทอดทันนะครับ มันจะสวยมันจะงามสิครับดูเอานะครับ นี่ครับผมเขาทอดเขาคนไปเรื่อยอันนี้ผมมีมันม่วงพร้อมนะครับมันนี่ นะครับผมเหมือนมีมันม่วงพร้อม นี่ครับผมเสียงเร่งไฟถึงจักน้อยครับเขาคน เขาก็เบิ่งจังหวะขนมเฮานะครับ เอาละครับผมทีนี้มันฟูแล้วนะครับผมมันฟูขึ้นแล้ว เบิ่งเครื่องมือนะครับผมเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับตัวนี้จะหนักจักหน่อยนะครับผมใช้มาโดนแล้วอาจจะคล้ายๆครับจะพังแล้วนะครับ เราก็นวดเลยครับ นวดไข่นกกระทาเราเลยครับผมนวดไปเรื่อยครับผมบ่ต้องไปเฮ็ดแรงครับ รอจังหวะไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะสุกของมันเองนะครับผม พี่น้องบางคนนะครับผมทอดกระทะน้อยๆนะครับผม ทอดกระทะน้อยๆอย่าไปใส่หลายที่ล่ะครับถ้าสมมุติว่าเราทอดใส่กระทะน้อยๆอย่าไปใส่หลายมันสิเฮ็ดขนมเราแข็งเพราะว่าหยังขนมไข่นกกระทาเรามันบ่พองตัวนะครับผมแต่มันพองตัวแล้วปุ๊บยังไงมันก็กรอบนอกนุ่มในครับผมมันสิแข็งเป็นไปบ่ได้ครับผมหรือไม่นะครับผมมาทอดแล้วมันแข็งหนึ่งนะครับผมนวดบ่เข้ากันนะครับผมให้ไปเบิ่งวิธีการนวดแป้งนะครับผมอยู่ในช่อง YouTube นี่แหละครับช่องอ้ายวิทย์ พี่หญิงนี่แหละครับเบิ่งได้เลยครับผมเบิ่งย้อนหลังมีอยู่แล้วนะครับ เบิ่งไว้ครับ นี่ครับ เราก็นวดไปเรื่อยๆครับนวดเล่นไปเรื่อยๆ ทอดไปครับทางคุณเขาก็ขายไปทางนี้เขาก็ นวดไปเรื่อยๆครับอย่างคือเฮ็ดเองทำเองนะครับขายเองครับ นี่ครับบ่ยากครับผมมาเบิ่งไข่นกกระทาใกล้ๆครับผมพี่น้องเห็นบ่ มันขึ้นมันสิงามครับเห็นไหม มันสิไปแข็งอะไรจังไดครับผมดูนะครับวิธีเฮ็ดผมก็บอกวิธีทอดผมก็บอกนะครับผมวิธีการทอดนะครับผมไฟมันแห้งมันก็ไหม้นะครับผมทีเนี้ยเราอยากเฮ็ดไฟอ่อนๆหรือมาเราอยากรู้ว่าขนมเรานี่มันพร้อมที่จะทอดบ่ผมก็บอกว่าให้เรานี่เอาชิ้นขนมไข่นกกระทาฉีกมาจักนิดนึงแล้วถิ่มลงนะครับผม ถ้าถิ่มลงแล้วนะก้อนไข่นกกระทาเรามันฟูขึ้นก็แสดงว่าพร้อมนะครับพร้อมที่จะเอาไข่นกกระทาเราถิ่มลงได้แล้วขนมไข่นกกระทาเราถิ่มลงไปแล้วก็นวดเลยครับคือผมเฮ็ดนี่แหละ ครับผมบ่ได้กระแทกแรงเด้บางเจ้าเขาเล่นแบบนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับบางเจ้าแต่บ่ครับผมสำหรับผมผู้หญิงเขาเจ้าทอดนะครับผมเขาเจ้าทอดขายเขาจะวนแค่นี้นะครับ วนแค่นี้นะครับผม ครับผมไอ้ต้นนั้นคือทอดเสร็จแล้วเอาฉีกให้เพิ่นเบิ่งอ่ะเดี๋ยวยางไปหน้าร้านนั่นนึงนะยางไปเอามาฉีกให้เพิ่นเบิ่งอ่ะยางมาฉีกให้เพิ่นเบิ่ง มานี่เลยเดินมานี่นะครับผม ครับผมอันนี้คือทอดแล้วเห็นบ่เห็นบ่ครับอันนี้คือทอดแล้วอ่ะคนกล่องฉีกนั่นครับมันจะไปแข็งไปใส่ครับผมกรอบนอกนุ่มในขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งน้ำมันร้อนๆนั่นครับมันจะแข็งจั่งใดครับนั่นครับข้างในมันก็มีเนื้อคือกันนะครับผม กรอบนอกนุ่มในครับผมแข็งเป็นใจบ่ได้นะครับ นะครับ ทอดต่อไปนะครับ นี่คือวิธีการทอดนะครับ นี่พร้อมที่จะสุกแล้วครับพร้อมที่จะออกแล้ว เฮาซื้อผงแป้งไปแล้วนะครับผมบางทีเฮาก็อาจสิเบิ่งบ่ออก เฮาก็ต้องทอดหลายๆเทื่อ อย่าไปทอดทีเดียวนะครับ ทอดอย่าไปทอดทีละหลายคือผมแต่ว่า ของผมขายนะครับผมเลยทอดทีละหลายนะครับ พี่น้องทอดทีละหน่อยนะครับทอดกินเบิ่งก่อนครับ นี่ครับทอดแล้วใกล้จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวจังหวะเอาออกนะครับผม ให้เฮ็ดสูตรคือผมนะครับจังหวะเอาออกนะครับผมบ่แม่นว่าว่างไปซื่อๆนะครับ หั่นไข่ ขนมไข่นกกระทานะครับบ่ขึ้นเท่ากับที่ย่อๆมันขึ้นนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเบิ่งตามสูตรเลยครับนี่คือได้แล้วนะครับ เบิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับ ครับผมนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมที่มาขั้นตอนสุดท้ายคือเป็นตะแกรงตักออกนะครับตะแกรงตักออกพี่น้องต้องเตรียมตัวนี้นะครับเป็นซึ่งก็ได้ เพื่อเขาเสียวมาใส่เพื่อจะเขย่าให้น้ำมันมันสะเด็ดก่อนนะครับเอามาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ ดูกันครับผม นี่ครับมันไม่ได้อมน้ำมันเลยนะครับ นี่ครับผมนี่เห็นไหมเราเขย่าอย่างนี้ปุ๊บนี่ นี่ครับผมเห็นไหมนี่ หมดแล้วเนี่ยครับหมดแล้วนี่ก็พร้อมเอามาใส่ตรงนี้นะครับนี่เราก็มาเขย่าอีกรอบนึง นะครับแค่นี้เราก็พร้อมที่จะเอาไปเทแล้วนะครับ ลูกเอาไปเทลูกชิวชิวนี่ไปเท นี่ครับเราก็ตักอีกนะครับผมพนักงานเราคนนึงก็ไปตักเอาไปเทเห็นไหมครับ นี่ครับเราก็ไปเทพร้อมที่จะขาย นะครับ นี่ครับผมไม่ยากนะครับผมวิธีการทอดครับผม ทอดที่แรกเขาจะไปใช้เท่าหลายคือผมนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดขายผมเลยทอดหลายครับ นี่ครับผม เขาก็เขย่านะครับผม นี่เขย่าเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับสวยป่ะครับผม
เทเลยลูก
นี่ครับผมเดี๋ยวเขาก็ให้เจ้าหน้าที่พนักงานเขาเอาไปส่งไปขายพร้อมที่จะขายใส่ถุงนะครับผม เป็นยังไงครับผมโอเคป่ะครับ วิธีการทอดส่วนผสมไข่นกกระทานะครับผมที่การผสมผมก็บอกแล้ววิธีนวดก็บอกไปแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่องอ้ายวิทย์พี่หญิงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม ช่องนี้ดีๆมีสาระนะครับผมผู้ใดไม่เข้าใจยังสอบถาม ID ไลน์นะครับผม096นะครับผม2270883นะครับผม ID ไลน์ได้เลยนะครับผมสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมหรือช่องนะครับผม TikTok อ้ายวิทย์พี่หญิงนะครับผมสอบถามรายละเอียดได้หรือสอบสั่งซื้อได้ครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมอย่าลืมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ